นะครับ แล้วก็อู่ต่อไปปักกิ่งนะครับ ปักกิ่ง 230,000 แล้วนะครับแสดงว่าถ้ายิ่งคนลงพูเยอะเนี่ย ตัวส่วนแบ่งนี้มันจะยิ่ง ลดลงเรื่อยๆนะครับ ผมว่านะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกครั้งกับช่อง CryptoEasy นะครับ ช่องที่เรา แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ข้อเท็จจริงนะครับ เกี่ยวกับเกม NFT นะครับ มาคุยให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับสำหรับวันนี้ก็อยู่กันกับเกม CryptoCar นะครับ หลังจากเมื่อวานนะครับ เมื่อวานที่ผมได้ลองประมูลอู่นะครับ ไป1อู่คืออู่แบงคอกนะครับ ประมูลไปแล้วแล้วก็จบการประมูลไปแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ นี่ก็จบไปแล้วนะครับยอดรวมก็คือ 591,000 นะครับ CC Car นะครับ ผมประมูลก็ขั้นต่ำไป 50 นะครับ 50 CC Car ก็ U share นะครับ 0.0085% นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ <laughs> อาบูจานแรกนะครับที่ 390,000 นะครับ ยอดแบงคอกกรุงเทพเนี่ยโอ้โหยอดถล่มทลายนะครับ 590,000 นะครับ เกือบ 600,000 นะครับ แล้วก็อู่ต่อไปปักกิ่งนะครับ ปักกิ่ง 230,000 แล้วนะครับแสดงว่าถ้ายิ่งคนลงพูเยอะเนี่ย ตัวส่วนแบ่งนี้มันจะยิ่ง ลดลงเรื่อยๆนะครับ ผมว่านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะรอ นะครับ อู่ท้ายๆดีกว่านะครับ อู่ท้ายๆอีกรอบหนึ่งนะครับ 0.0085 นะครับ ส่วนแบ่ง ก็ถือว่าน้อย ไม่ถึงเปอร์เซ็นต์ มาสำรวจตลาดรถหน่อย ราคารถตอนนี้ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 670 CC Car นะครับ การ stack เป็นยังไงนะครับ stack ก็ยอด pool ก็เกือบเต็มเหมือนกันนะครับ ยังเหลืออยู่สามารถที่จะลงได้เพิ่มได้อยู่นะครับ แล้วก็วันนี้มา claim reward กันนะครับ ยอดเคลมผมอยู่ที่ 28.5 นะครับ ก็กดเคลมไปเลย โอเคเข้าแล้วนะครับ ต่อไปก็มากด นะครับ ผมกดตัวนี้เลยครับ ทีเดียวเพราะกดตัวนี้เราต้องกดหลายรอบมาใส่ตัวนี้อีกหลายรอบเสียเวลานะครับ ยอมจ่ายไปเลย1 CC Car นะครับ กดทีเดียวจบนะครับ เสร็จแล้วครับดูซิได้เท่าไหร่นะครับ reward ยินที่ 25 นะครับ 25.5 นะครับ ก็ได้เยอะกว่าเมื่อวานอยู่นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือ 1 คันนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ 25.5 นะครับ เท่าไหร่นะครับ 25.5 เช็คราคาตอนนี้หน่อยนะครับ CCAR ราคานะครับ 25.5 นะครับ นะครับ 188 นะครับ ถ้าถอนนะวันนี้นะครับ โอเคนะครับ ถ้ามีหลายคันก็คูณไปนะครับ ถ้ามีกี่คันก็คูณเข้าไปนะครับ คูณเข้าไปเลยนะครับ แต่ว่าราคาคันหนึ่งก็ตกอยู่ที่เท่าไหร่ละครับ ดูนะครับ 665 ตีไป 660 นะครับ 660 660 นะครับ 4,800 นะครับ ถ้าตีไป 4,800 นะครับ หารนะครับ ได้สักวันละ 150 ก็ตีไปต่ำๆนะครับ นี่นะครับ 32 วันนะครับ จะกี่คันก็แล้วแต่นะครับ มันก็ระยะเวลาการคืนทุนก็เท่ากันนะครับ กี่คันก็คูณไปเลยนะครับ สมมติว่าคันละ 4,800 4,800 คุณซื้อ 10 คันนะครับ ก็คูณ 10 เข้าไป เท่าไหร่ครับ 48,000 นะครับ 48,000 48,000 ถ้าได้วันละ 150 นะครับ คูณ 10 เข้าไป ก็ 1,500 นะครับ 48,000 หาร 1,500 อะไรครับ ก็เท่าเดิมนะครับ เพราะงั้นก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะวิเคราะห์เอานะครับ ว่าจะมีทุนเท่าไหร่นะครับ แล้วอยากมีรายได้เท่าไหร่นะครับ ซึ่งมันก็ไม่คงที่ มันก็ขึ้นอยู่กับราคาเหรียญตรงนี้เหมือนกันนะครับผม อยากได้เยอะก็ต้องลงเยอะ แต่ความเสี่ยงก็เยอะตามนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เอาแค่นี้แหละครับ ประมาณนี้นะครับ เนาะ 25 ก็ 8 เดือนหนึ่งก็เท่าไหร่แล้วครับ คูณ 30 เดือนหนึ่งก็ 5,000 นะครับ หาร 2 ถ้าผมถอนทุก 15 วัน ก็ 2,000 กว่าบาทนะครับ โอเคครับ เพื่อนๆก็ลองวิเคราะห์กันนะครับว่ายังไงนะครับ ใช้วิจารณญาณนะครับ สตินะครับ ในการ ในการ คิดที่จะลงเงินลงไปนะครับ เป็นเงินของท่านนะครับ อย่าตาม คนอื่นมากนะครับ ก็ ผมก็ให้ข้อเท็จจริงนะครับ ข้อเท็จจริงนะครับ เนาะ แล้วก็ไปวิเคราะห์ดูนะครับว่ายังไงนะครับผมสำหรับผมก็แนะนำในการที่จะเล่นเกมได้ เพียงเท่านี้นะครับผม นะโอเคครับผมสำหรับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดเห็นว่า คลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์กับ ท่านนะครับ ก็ยังไงนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ฝากกดติดตามกด ไลค์หรือกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ในการทำคลิป แบบนี้ออกมาอีกนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผม สวัสดีครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาด คลิปใหม่ๆของเราที่ออกมานะครับ